ที่ไฮไลท์ของเวทีดีเบตเมื่อวานนี้นะคะมีกรณีที่คุณธนาธรบอกด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าใครจะทะเลาะกับใครประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยต้องไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคตต้องยืนในหลักการนี้แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้เพราะว่ามีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งไปรับใช้เผด็จการไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้การมีนักการเมืองทำให้เผด็จการไม่สูญหายจึงขอโอกาสนี้ให้ประชาธิปไตยเบ่งบานโดยเลือกพรรคก้าวไกลต่อมานะคะก็ช่วงนี้ก็ทำให้คุณสุชาติขอโต้แย้งคุณธนาธรว่ากรณีนี้มีการพาดพิงนักการเมืองทั่วประเทศ คุณสุชาติบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณไม่ชอบผู้แทนก็อย่าไปเป็นนักการเมืองเพราะนักการเมืองคือคนที่เสียสละให้กับประชาชน หลังจากนั้นนะคะคุณธนาธรโต้กลับทันทีเลยค่ะว่านักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติเพราะเป็นอาชีพเดียวที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตยแต่นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของตัวเองไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ครับโตโยต้ากับอีซูซูเนี่ยจ่ายค่าแรงจ่ายโบนัสระดับ 8 เดือน 10 เดือนมาเป็น10 ปีแล้วนะครับไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับและอันที่2ครับ unemployment rate หรือการว่างงานยืนอยู่ระดับ 0.75% ถึง 1.5% มาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตพาดพิงนะครับ ผมว่าคุณธนาธรไม่ได้อยู่แบบผมนะครับ ผมเรียนผมจับตัวเลขนี้มา คุณธนาธรพูดเนี่ย คุณธนาธรอาจจะฟังจากพวกกลุ่มที่ให้ข้อมูลคุณ ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าเรา ไม่แก้ปัญหาโควิด ไม่รักษาการจ้างงาน ไม่รักษาออเดอร์ส่งออก มันจะมีแบบวันนี้ไหม ที่ผมพูดเนี่ย ให้ทบทวนความคิด
ท่านรัฐมนตรีครับผมอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา 20 ปีครับท่านไม่รู้สู้ผมหรอกครับ นะฮะดังนั้นเนี่ย unemployment rate หรืออัตราการว่างงานของประเทศไทยนะครับยืนอยู่ระดับนี้มาเป็น10 ปีแล้วผมย้ำอีกครั้ง 0.75 ถึง 1.5 แม้แต่ช่วงโควิดเองก็เพิ่มขึ้นไปไม่ถึง 2% แล้ววันนี้ก็ตกมาอยู่ระดับเดิมแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางสถิติไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปหาดูเองได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐทั่วไปครับ
โอเคครับ
ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที
พาดพิงผู้แทนพูดพาดพิงนักการเมืองทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่ชอบนักเมือง คุณอย่าไปนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน นะ เฮ้ย
ให้30วิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้ 30วิ30วิ
ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สว250 คนนี้เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
อ้าวแล้วคราวที่เลือกตั้งนายก200เท่าไหร่พี่โอ253ใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกต.ไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณลลิตาเป็นเวทีการดีเบตที่เดือดจริงๆนะคะ
ใช่
น่าถึงคุณสุชาติถึงขั้นลุกขึ้นจากเก้าอี้เลยนะคะ
อืม
ทีนี้พอผ่านพ้นในช่วงปะทะเดือดนะคะจากนั้นคุณสนธยาก็ได้ลุกขึ้นพูดเป็นคนสุดท้ายแล้วบอกนะคะว่าวันนี้เชื่อว่าทุกท่านคงได้ฟังแนวคิดนโยบายอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอทุกนโยบายมีความเป็นรูปธรรมและมีผลงานผู้สมัครมีคุณสมบัติซึ่งก็จะเป็นที่จะทำให้ทั่วทั้งประเทศพิจารณาเลือกผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นสสและผู้บริหารประเทศซึ่งบรรยากาศเวทีดีเบตเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคึกคักดุเดือดเป็นอย่างมากมีกองเชียร์แล้วก็ผู้สนับสนุนของทั้ง8พรรครวมถึงพี่น้องชาวชลบุรีแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกมาร่วมฟังการดีเบตกันเต็มพื้นที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้บรรยากาศก็คือนอกจากเดือดนะคะแล้วก็มีฝนตกโปรยๆแล้วนะคะแต่ว่าบรรยากาศบนเวทีที่มันร้อนฉ่าแบบนี้เนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยแล้วต้องบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นครั้งแรกเลยไหมสำหรับเวทีดีเบตของเนชั่นที่ว่า ตัวแทนจากพรรคการเมืองเขามาดีเบตกันแบบปะทะคารมกันแบบนี้บนเวทีเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ